วันนี้จะพามาดูนะครับวิธีทำตัวกั้นหัวแหลมนะครับสำหรับเสารั้วลวดหนามสามนิ้วนะครับว่ามีขั้นตอนการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ นี่ก็คือตัวสำเร็จรูปที่เสร็จแล้วนะครับพร้อมใช้งานเจาะรูร้อยลวดหนามเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มแรกนะครับเราจะใช้ตัวเหล็กแผ่นที่เราพับมานะครับพับเป็นมุมอย่างนี้นะครับสองชิ้นด้วยกันนะครับแล้วมาเชื่อมประกอบงานเชื่อมประกอบเราจะใช้เครื่องเชื่อมอัตโนมัตินะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวลองเชื่อมเลยครับ เครื่องนี้ผ่านการตั้งเขียนโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การันตีได้ว่างานจะเท่ากันทุกชิ้นแน่นอน นี่นะฮะ อาจจะเดินช้าหน่อยแต่ชัวร์ครับ นี่ก็คือลักษณะอย่างนี้ ที่เชื่อมออกมา โอเคเรียบร้อยครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเสร็จแล้วเอาออกเลย โอเค ไม่ต้องทำอะไรแล้วใช้ได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนด้านในหน่อย โอเคเรียบร้อย อ่ะนี่ก็คือชิ้นงานชิ้นส่วนแรกที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว กลวยที่ผ่านการเชื่อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับการเชื่อมกับตัว กั้นเสารั้วนะครับ นี่นะครับก็จะมีชิ้นส่วนด้วยกันสามชิ้นด้วยครับหนึ่งก็คือตัวกลวยที่เราเชื่อม ซี เอ็น ซี มาเอ่อเชื่อมเครื่องเชื่อมพลาสมามาแล้วนะครับสองนะครับก็คือแผ่นเพจที่ไว้ใช้กั้นเสารั้วนะครับนะครับ สามก็คือจะเป็นตัว ค้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวก็มาดูการ เชื่อมประกอบต่อ ก็จะมีแบบตัวรางนะครับ เป็นตัว ประกอบเทียบประกอบไว้ มาเชื่อมยึดตำแหน่งแล้วก็จะใส่ตัวค้ำไว้นะครับ โอเคแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอลงเชื่อมจริงอีกทีหนึ่งหมุนหน่อยหมุนหน่อย โอเคลักษณะประมาณนี้แต่ตัวนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ จะต้องทำไปทำการเจาะรูอีกนะฮะสังเกตรูตรงกลวยเนี่ยมันยังตันอยู่นะครับรูลวด PCY จะร้อยทะลุไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะไปสู่ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับคือการเจาะรู ขั้นตอนหนึ่งนะครับคือขั้นตอนการเจาะรูนะครับ ตัวนี้นะครับไม่สามารถใช้สว่านเจาะได้นะครับต้องใช้เครื่องมิลลิ่งในการเจาะนะครับ เพราะรูมันจะเฉียงนะฮะ เราต้องเจาะให้ตรงกับตรงรูตัวกั้นนะฮะ เพื่อสามารถร้อยลวด PCY ได้ นะครับโอเคนี่เรียบร้อยแล้ว นะครับเมื่อเจาะมาเสร็จนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะฮะ อ่าเมื่อผมใช้กล้องส่องผ่านด้านด้านตัวเพจตรงเนี้ยนะครับจะเห็นว่ารูร้อยลวดทะลุเลยนะครับทะลุไปด้านล่างเลยนะครับ ก็ไว้สามารถร้อยลวด PCY ได้ อันนี้ก็คือไว้สำหรับทำเสารั้วลวดหนามสามนิ้วนะครับลวดหนามสามนิ้วแบบหัวแหลมนะครับ เอ่อเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าของตัวชิ้นงานของลูกค้าได้ด้วยนะครับก็ เอ่อ รับรองครับว่าทุกชิ้นเท่ากันแน่นอนครับงานในมาตรฐานนะครับก็สนใจยังไงก็ติดต่อได้นะครับสำหรับลูกค้ากลุ่มที่ซื้อแบบหล่อเสารั้วลวดหนามของเราไปแล้วนะครับจะ advance เพิ่มเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ